ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันพระพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้ ไปใส่บาตรทำบุญ ไปกับไผมาเบิ่งพี่น้อง นี่ไปกับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
ไป แต่เพื่อนเฮาก็อยู่ใกล้บ้านเฮาก็ย่างไปเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ สิประมาณเจ็ดโมงเช้า อากาศมันก็หนาวๆมันก็เลยแบบ มันก็สิใส่สวยแหน่จักหน่อย บรรยากาศในวัดในวาก็ ผู้คนก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในวัดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
พี่น้อง
ไปไป ไปไส ตอนนี้ก็ เพิ่นพากันลงใส่บาตรแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หอแจก สิประมาณนี้แหละพี่น้องวัดบ้านเฮาก็ นี่อันนี้คือของใส่บาตรของเราพี่น้อง ของใส่บาตรของบ่าวต่ายเอง กับข้าว ทาแม่ไปใส่ก่อนนะ ก็หลายผู้หลายคนเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งอยู่ทางลุ่มก็มี ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเข้าสู่พิธีใส่บาตร อืมพี่น้อง บรรยากาศในวัดก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องยามเช้าๆ อากาศก็เป็น หนาวๆพี่น้องเอ้ย ผู้คนก็หลายผู้หลายคนเลยพี่น้อง หลายผู้หลายคนพี่น้อง
จากปัจจุปัจจัย
กำลังใส่อยู่พี่น้องเอ้ย
เพื่อจะบำรุง อาบวรพระพุทธศาสนา เนาะพี่น้องวัดคุณขมาบ้านดงขมื่นของพวกเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเอา เออเก็บเอาเบิดเลย
เฒ่าแม่ก็จักฮอดไสพี่น้องเอ้ย สงสัยเพิ่นสิ
เอากะสิอ่านรายชื่อรายนามเนี่ยก็มีนี่แม่ย่า
ต่อคิวทางหลังเขาเจ้าพู้นแหละ
เออคูณบ่ เอออาแม่ย่ากินอ่าหนึ่งแสนกีบมาจดไว้ต่างหากเด้อ
อืม พู้นเฒ่าแม่เห็นแต่เสื้อสีบัวๆพี่น้อง
ฮะ อันนั้นเอานี่ก็ได้เอามาก็ได้ เออ เออแม่ย่ากินหนึ่งแสนกีบมาเพื่อโมทนาคูณเนาะ
อืม เพิ่นก็กำลังอ่านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้กาไม่ออกเป้านี่กะสิบพันกีบเนาะแม่ออกนางใหญ่สิบพันกีบแม่เฒ่าเชียงสิบพันกีบเนาะแม่เฒ่ากิน
อนุโมทนาบุญ อื ม ผู้คนก็หลายผู้หลายคนเด้อพี่น้องเอ้ย
สองหมื่นเนาะแม่วันคำนี่กะสิบพันกีบเนาะละกา
มาทำบุญนำกัน
แม่ออกอ่า ร้อยเนาะทหารเออเอานี่กาพอกนะบอก เออพอกทอนสิบพันกีบสาธุ แม่ออกร้อยทหารสิบพันกีบแม่นุ่งนิ้งสิบพันกีบนอแม่ออกลำไม้สิบพันกีบนอแม่เฒ่าพรสิบพันกีบ
มากันใส่ผู้คนยังบ่ทันได้ใส่ก็มีพี่น้อง
แม่ออกกี้นอคือสิแมนนออ่าสิบพันกีบนอละกาแม่ออกจอยสิบพันกีบ
อืม หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย บ้านเราก็สิเป็นบ้านใหญ่ก็สิหลายคนแหน่จักหน่อย
ละกาแม่อาพ่อแม่ออกจุยแม่นบ่อันนี้คือสิแม่นอสิบพันกีบพอออกอิน
อืม เนาะเฒ่าแม่เพิ่นก็กำลังใส่
สิบพันกีบแม่ย่าเสื้อเนี่ยก็สิบพันกีบแม่ออกเป้าสองหมื่นกีบแม่ออกสี สิบพันกีบแม่ย่านูนนี่สิบพันกีบมาแม่ออกอ่า
อืม
สิงแม่บ่อันนี้ก็สิบพันกีบนอละกา
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
พอออกอีนี่ก็สิบพันกีบจานยอดนี่ก็สิบพันกีบรวมทั้งเบิดพี่น้องเนาะ
ให้เฒ่าแม่เป็นตากล้องให้ก่อนพี่น้อง
อ่าพอตู้ครับแม่เป็นทานได้อยู่สองแสน
เราสิได้ใส่บาตรกันแล้วพี่น้องบัด กำลังใส่อยู่พี่น้องเอ้ย
อันนี้กระดูกเนาะ
ให้เฒ่าแม่เป็นตากล้องให้พี่น้อง เราก็สิ
พ่อของแม่ของญาติพี่น้องละเนาะ
ไปใส่บาตรก่อน เฒ่าแม่เพิ่นก็มือบ่ค่อยนิ่งปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ จดไปเด้อ เออจดไปเด้อ
มือใหม่คือว่าแหละพี่น้อง สอนให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง
เออผู้มาบริจาค
ให้เพิ่นใส่
ปูนเนาะ
ใกล้จะเบิดก่อนเราจั่งสิเข้าไปใส่พี่น้องเอ้ย
หนึ่งเด้อแม่ย่าทุกนี่เพิ่นก็
อืม
โตนหนึ่งเนาะเออ
นี่ตอนนี้ก็กำลังใส่
อาไม่ออกหมู่เนาะเออ
สอนเฒ่าแม่อยู่พี่น้องเอ้ย
โมออกแต่หันขายคำในกล่องหนึ่งแสนกีบเออ
<laughs> ให้เพิ่นเป็นตากล้องให้
เออเป็นมาบริจาคนำนี้เนาะ
จับกล้อง
ไม่ยัง
มือเพิ่นก็บ่ค่อยนิ่งปานใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
มือจากสั่นเลยเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย
อาโม่น้ำเนาะก็ได้จดได้แต้มไว้แล้วเนาะ เออแล้วก็ไม่ยากกินนี่พุ่นก็หนึ่งแสนกีบนี่เนาะก็ที่ได้อยู่สามจอบพุ่นละเนาะ เอ้าเดี๋ยวมันขึ้นแต่จะบ่เตียงกะ
เราก็สิท่าให้เพิ่นใส่ใกล้จะเบิดก่อนเราจั่งสิใส่พี่น้อง เพราะว่า มันหลายผู้หลายคนหลายมันก็
บ่ลงลง
ซิงกันใส่พี่น้องเอ้ย
เจริญเด้อ
อืม
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพี่น้องเออสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขสุขคนมีแต่โชคแต่ลาภเด้อเอาสาธุ อ้าวขอบใจหลายๆ
แอวก็เจ็บ
นี่พี่น้องเอ้ย
ลุกก็บ่ได้
อืม ให้เพิ่นใส่ซะก่อนเราจั่งสิใส่นำหลัง ให้สิใส่ตามหลังของหมู่ดอกพี่น้องเอ้ย ว่ามันจั่งบ่ได้มันจั่งบ่ได้ซิงกันใส่ จั่งสิบ่ได้แหย่กัน อืม บรรยากาศในงานก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง มื้อนี้คือวันศีลใหญ่พี่น้องเอ้ย ผู้คนก็มาใส่กันหลายสมควรเลยพี่น้อง เราก็เลยถือโอกาสเวลานี่ก็มา มาใส่นำกันกับพ่อแม่แหละ สองคนเพราะว่าน้องสันติกับน้องบิวเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย อืม เพิ่นใส่แล้วเพิ่นก็เมือนำพี่น้องเอ้ยทยอยกันเมือ บรรยากาศรอบๆวัดก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง อืม เราก็สิได้ไปใส่ก่อนพี่น้องให้ทาแม่ไปตากล้องให้ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ไปดีพี่น้อง
บ่าวต่ายกำลังไปใส่บาตรพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเข้าใส่บาตรไทยตำลังหมู่ เพราะว่าคนหลายเพิ่นว่าบ่อยากซิงกัน นี่คือพ่อเฒ่า เพิ่นอันนั้น เพิ่นดึงอันนั้นเอาข้าวนมออกจากบาตรบาตรมันเต็มพี่น้องเพราะว่า คนมันหลาย คนมันหลายมันก็เลยเต็ม โอ้ย มือเฒ่าแม่ก็สั่นสั่นเพราะว่าเฒ่าหลาย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เฒ่าแม่ก็มือสั่นเพราะว่า เฒ่า เอ็นเส้นก็บ่อยากค่อยดี จับหยังหน่อยหนึ่งเหิงไปเหิงไปแล้วก็อยากสั่น แต่บ่อยากสั่นมันสั่นเองพี่น้อง
นี่พี่น้อง หลังจากที่ว่าเราใส่บาตรแล้วพี่น้องเราก็สิพามาเลาะเบิ่ง บรรยากาศภายในวัดพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นที่ว่าเราถวายปูนให้เพิ่น ถวายถวายปูนให้เพิ่นก็มาปูตัวนี้พี่น้อง เพิ่นมาปูแล้วนี่ อืม เพิ่นมาปู เดินวัดพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายเติบ อันนี้ปูคือเพิ่นปูเองเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้จ้างช่างว่า มีแต่ ย่าเพิ่นนั่นแหละกับสามเณร เพิ่นปูเอง เพิ่นบ่ได้จ้างช่างพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ จบพิธีเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเราสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้อง